นี่เป็นอีกหนึ่งดีลที่ถูก Shark ปฏิเสธ แต่ภายใน 5 ปีเขาก็ได้เป็นเศรษฐีพันล้าน Jamie Siminoff ผู้ก่อตั้ง Ring บริษัทผลิตกริ่งประตูอัจฉริยะที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ และติดตั้งกล้อง HD อุปกรณ์ตรวจจับการเคลื่อนไหว ไมโครโฟน ลำโพงสำหรับการสื่อสารไว้กับกริ่งประตู เจมี่เขาเป็นนักประดิษฐ์ที่ชอบคิดค้นประดิษฐ์ของแปลกๆใหม่ๆ ซึ่งเขาก็ชอบทำงานในโรงรถ และทำให้เขาเจอปัญหา คือเนื่องจากเขาทำงานในโรงรถทำให้เขาไม่ได้ยินเสียงกริ่งจากประตูเวลามีใครมา เขาจึงมองหาสิ่งที่สามารถเชื่อมกริ่งประตูหน้าบ้านเข้ากับมือถือ เจมี่เลยได้สร้าง Doorbot เครื่องแรกในโรงรถของเขาในปี 2011 แต่หนทางของเจมี่ก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เขาได้เทเงินลงทุนจนหมดตัว และด้วยราคาสินค้าที่เขาตั้งไว้สูงมาก แถมเป็นสินค้าใหม่ที่คนยังไม่เป็นที่รู้จักทำให้เขาประสบปัญหาเรื่องการเงิน ในปี 2013 เจมี่เลยได้เข้าร่วมรายการ Shark Tank และได้ของเงินลงทุน 700,000 ดอลลาร์สหรัฐแลกกับหุ้น 10%กับธุรกิจ Doorbot ของเขา แต่ไม่มี Shark คนไหนร่วมลงทุน มีแค่ดีลจาก Shark เควิน แต่เขาก็ได้ปฏิเสธดีลนั้นไป แต่ถึงแม้เขาจะไม่ได้เงินลงทุนกลับไป การได้ไปออกรายการ Shark Tank ก็เหมือนได้โปรโมทสินค้าทำให้มียอดขายถึง 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายใน 1 เดือน แต่สินค้าของเขาก็มีปัญหาทำให้ลูกค้าที่ไม่พอใจด่าสินค้าเยอะมาก ทั้งเขียนด่าและโทรมาด่า แต่เขาทั้งรับสายลูกค้าที่โทรมาด่าและพิมพ์ตอบด้วยตัวเองทั้งหมด หลังจากนั้นก็ได้มีหลายบริษัทร่วมลงทุนและได้เปลี่ยนชื่อเป็น Ring และต่อมาในปี 2018 Amazon ได้เข้าซื้อกิจการ Ring ด้วยมูลค่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพราะได้เห็นศักยภาพของ Ring และเจมี่ทำให้เจมี่กลายเป็นมหาเศรษฐีทันที และในปีเดียวกัน Jamie Siminoff ได้กลับเข้าร่วมรายการ Shark Tank ในฐานะ Shark อีกด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก เพราะการที่เราไม่ยอมแพ้และต่อสู้และพัฒนาไปเรื่อยๆอาจจะทำให้เราไปได้ไกลและประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน